โลกันตนรกและมหาอวีจีนรก โลกันตนรกตั้งอยู่ระหว่างจักรวาลทั้งสามเปรียบเหมือนนำกงล้อเกวียนสามล้อมาวางชิดกัน ช่องว่างระหว่างล้อทั้งสามคือที่ตั้งของโลกันตนรก หรือเปรียบเหมือนนำบาตรสามใบมาวางคว่ำไว้ให้ชิดกัน ช่องว่างระหว่างบาตรนั้นคือที่ตั้งของโลกันตนรก นรกนี้กว้าง แปดพัน โยชน์ ความยาวไม่สามารถวัดได้ มีคูลึกและยาว มีความลึกที่ยังไม่ได้ เบื้องบนไม่มีฝาปิด เบื้องล่างมีน้ำรองรับแผ่นดินเป็นพื้น เบื้องบนนั้นเป็นปล่องสูงขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ไม่มีวิมานเทพยดา ในโลกันตนรกนี้มีแต่ความมืดมนยิ่งนัก สัตว์ที่เกิดในโลกันตนรกนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ราวกับหลับตาในคืนเดือนมืด แม้ว่าแสงดาวแสงเดือนและแสงตะวันจะส่องสว่างให้แก่คนทั้งสี่ทวีป ให้มองเห็นได้ แต่ก็ไม่สามารถจะส่องให้เห็นในโลกันตนรกได้ ทั้งนี้เพราะเดือนและตะวันซึ่งมีแสงสว่างนั้นส่องได้ในระยะไกลเพียงยอดเขา ยุคันธรเท่านั้น ไม่สามารถส่องสว่างเลยเขตกำแพงจักรวาลไปได้ โลกันตนรกนั้นตั้งอยู่นอกกำแพงจักรวาล ดังนั้นแสงสว่างจึงส่องไปไม่ถึง แต่ถ้ามีปรากฏการณ์ห้าประการต่อไปนี้เกิดขึ้น จึงจะมีแสงสว่างในโลกันตนรกคือประการแรก เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงมาปฏิสนธิในครรภ์พระมารดา ประการที่สอง เวลาที่พระโพธิสัตว์ออกจากครรภ์พระมารดา ประการที่สาม เวลาที่พระโพธิสัตว์ตรัสรู้ ประการที่สี่ เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาพระธรรม ประการที่ห้า เวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน เมื่อสัตว์ในโลกกันตนรกแลเห็นกันแล้ว ต่างก็คิดว่าแต่ก่อนเคยอยู่ตัวเดียวณที่นี้ ไม่รู้ว่ามีคนมากมายอยู่ในนรกที่ร้ายนี้ด้วย แต่ช่วงที่สัตว์นรกแลเห็นกันนั้นสั้นมาก เปรียบดังชั่วระยะดีดนิ้ว ลัดนิ้วมือ หรือราวกับชั่วฟ้าแลบ และรวดเร็วเท่ากับช่วงกล่าวคำว่าอันใดอันใด พอกล่าวได้เท่านั้นแสงสว่างนั้นก็กลับมืดดังเดิม ช่วงที่แสงสว่างอยู่นานที่สุดคือเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา ผู้ใดประทุษร้ายบิดามารดา นักบวช ครูอาจารย์ ผู้มีศีล และยุยงส่งให้แตกกัน เมื่อตายไปก็จะเกิดในโลกันตะนรกนี้ สัตว์ในนรกนี้ร่างกายสูงใหญ่ถึง หกพัน วา เล็บมือเล็บเท้านี้เกาะที่แห่งใดก็จะติดกับที่แห่งนั้น สัตว์นรกนี้ใช้เล็บเกาะกำแพงจักรวาล ห้อยโหนโยนตัวเหมือนค้างคาว มีความหิวโหยอย่างเหลือประมาณ ครั้นปีนป่ายไปหาอาหารก็จะถูกต้องมือของกันและกันคิดว่าเป็นอาหารต่างก็ดีใจจึงกัดกินกันและกัน ต่างใช้มือตะครุบและรัดกันเพื่อกินเป็นอาหารจนตกลงในน้ำซึ่งรองรับแผ่นดินไว้ขณะที่ตกลงไปในน้ำนั้นเหมือนผลไม้ใหญ่หล่นน้ำซึ่งแสงแดดไม่เคยส่องถึงเลย ดังนั้นน้ำจะเย็นยเยียบเป็นที่สุด พอตกไปถึงน้ำแล้วครู่เดียวร่างกายก็จะเปื่อยยุ่ยราวกับก้อนอุจจาระตกลงในน้ำเมื่อสัตว์นรกนี้ตายแล้วก็กลับเป็นตัวตนขึ้นอีกปีนขึ้นไปเกาะกำแพงจักรวาลด้านนอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ได้รับทุกขเวทนาเป็นเวลานานชั่วพุทธันดรกันหนึ่ง มหาอวีจีนรก บรรดาสัตว์ที่เกิดในมหาอวีจีนรกนี้ได้รับทุกขเวทนาเป็นเวลานานถึงกันหนึ่งจึงจะพ้นทุกข์ กันหนึ่งนั้นมีระยะเวลานานเท่าใดจะนับด้วยปีและเดือนก็ไม่อาจนับได้อุปมาเหมือนภูเขาเทือกหนึ่งสูงหนึ่งโยชน์กว้างโดยรอบสามโยชน์เมื่อถึงหนึ่งร้อยปี ก็มีเทวดาองค์หนึ่งนำผ้าทิพย์ที่บางอ่อนราวควันไฟมากวาดภูเขาแต่ละครั้งที่เทพยดากวาดภูเขาให้ราบเรียบลงเป็นแผ่นดินก็เรียกว่าสิ้นกันหนึ่งหากมีผู้ถามว่าผู้ที่กระทำบาปห้าประการแล้วไปเกิดในมหาอวีจีนรกเหตุใดจะนับคำว่าครบหนึ่งกันเพราะกันหนึ่งผ่านไปแล้วสามส่วนยังเหลืออีกหนึ่งส่วนและไฟบรรลัยกันก็จะไหม้ขึ้นครั้งหนึ่ง มีคำตอบดังนี้ บรรดาสัตว์ที่เกิดในมหาอวีจีนรกนั้นก็ยังไม่ครบหนึ่งกัน ดังกล่าวแล้ว ถ้าไฟบรรลัยกันไหม้ก็จะไม่ไหม้คนนรกทั้งนี้เพราะเมื่อไฟบรรลัยกันไหม้มาถึงมหาอเวจีนรกก็จะมีลมชนิดหนึ่งเกิดจากบาปกรรมพัดพาตัวคนนรกไปยังนรกขุมอื่นซึ่งไฟยังไหม้ไปไม่ถึงลมนี้พัดเร็วมากเปรียบดังนกตัวหนึ่งจับอยู่บนต้นไม้สูงมากขณะเมื่อนกบินไปจากต้นไม้ก็จะเห็นเงานกตกลงมากลางพื้นดินพร้อมกันไม่ทันรู้ว่านกและเงาของนกนั้นสิ่งไหนเกิดก่อนสิ่งไหนเกิดทีหลังตราบใดที่ยังไม่ครบกันหนึ่งคนนรกก็ยังไม่พ้นบาปตราบนั้น ดังเช่นบาปของพระเทวทัตซึ่งไม่อยู่ในมหาอวีจีนรกนั้น ระยะทางจากมนุษย์โลกถึงยมโลกคือหนึ่งร้อยสี่สิบโยชน์ จากยมโลกถึงมหาอวีจีนรกคือ หนึ่งพัน โยชน์ แผ่นดินที่เราอยู่นี้กว้าง หนึ่งหมื่น โยชน์หนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์น้ำที่พยุงแผ่นดินไว้หนา สี่แสนแปดหมื่น โยชน์ ลมซึ่งพยุงน้ำและดินไว้ไม่ให้จมมิให้ไหวหนา เก้าแสนหกหมื่น โยชน์บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายนั้นอยู่ใต้แผ่นดินที่เราอยู่นี้ เรื่องของบรรดาสัตว์ที่เกิดในนรกภูมิมีข้อความย่อๆดังกล่าวแล้วเพียงเท่านี้